เดี๋ยวลืมบอกไปนะครับว่าอาการของฮาร์ดดิสก์เวลามันพังมันเป็นยังไงนะครับ เครื่องนี้นี่ ผมลง Windows ใหม่แล้วนะครับ แต่มันก็อ่านฮาร์ดดิสก์แบบช้าๆนะครับ บางครั้งเปิดก็บูตเข้าไปใน Windows ได้ บางครั้งก็ค้างอยู่หน้าจอโลโก้นะครับ บางทีก็เราเปิดเข้าไป Windows ได้ แต่ มันก็ค้างนะครับ ก็คือมันใช้เวลาอ่านแต่ได้ยินเสียงจิ๊ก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 อยู่ในนี้นะครับ เสียงอ่านนะครับ นั่นก็คือฮาร์ดดิสก์ของท่านเริ่มจะมีปัญหาแล้วนะครับเพราะอ่านปกติแล้วมันต้องหมุนแบบไม่ได้ยินเสียงนะครับ ถ้าเป็นเสียงกิ๊ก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 เนี่ยท่านฟังดีๆนะ ท่านเปิดเครื่องปุ๊บนี่ฟัง ฟังเสียงฮาร์ดดิสก์นะครับ ถ้ามันดังกิ๊กกิ๊กกิ๊กนี่แสดงว่ามันหัวอ่านมันเริ่มจะอ่านแล้วมันมีเสียงแล้วนะครับ มันไม่ดีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเปิดแล้ว Windows มันค้างนะครับ หรือว่าลง Windows ใหม่ ลงใหม่เสร็จแล้วคือเป็นของใหม่เอี่ยม มันไม่ควรจะค้างใช่ไหมครับ เปิดเข้า Windows มันยังค้างอยู่อย่างนี้นะครับ แสดงว่า Harddisk เริ่มมีปัญหานะครับ ก็เลยต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับนี่อย่างเช่นตัวนี้นี่ที่ผมซื้อมาผมเสียบเข้าไปนะครับ มันก็ มาแทนอันเดิมนะครับฮาร์ดดิสก์เดิมมันเสียนะครับ ทางที่ดีอยากรู้ว่ามันเสียจริงไหมนะครับ ท่านก็ไปหาฮาร์ดดิสก์ของลูกอื่นนะครับ ลูกอื่นๆที่มี Windows นะครับ เอามาเสียบแทนลูกเดิมเลยนะครับ ปัจจุบันนะครับ Windows สิบ เราสามารถย้าย Windows นะครับ หมายความว่าย้ายฮาร์ดดิสก์ เอามาเสียบ เอามาเสียบใส่เครื่องอื่นได้เลยนะครับ มันจะหา driver เอง เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะครับ เอาลูกอื่นมาเสียบเข้าเครื่องตัวเองดูนะครับ เปลี่ยนนะ เอามาเสียบปุ๊บแล้วเปิดเครื่องแสดงว่าถ้ามันเปิดได้นะคือฮาร์ดดิสก์ของเราเริ่มมีปัญหาครับ แต่ถ้าต้องดูดีๆนะ บางทีนี่ ท่านต้องลง Windows ใหม่ก่อนนะครับ ถึงจะรู้ว่ามันเสียจริงหรือไม่จริงนะครับ หรือบางทีถ้าเปิดขึ้นมาแล้วนี่มัน มันค้างผิดสังเกตนะครับ มันค้างผิดสังเกตมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ นั่นคือฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์เริ่มจะไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เสมอไปนะ ถ้าสมมุติว่ามันค้างมันมันอาจจะเป็นที่ Windows ของท่านก็ได้นะครับ Windows อาจจะจะ error นะครับ ก็คือใช้มานานข้อมูลเยอะ มันก็เลยช้านะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องปกติของ Windows นะครับ มันก็จะช้าธรรมดา แต่ถ้าช้าแล้วนี่ไม่ไปไหนมาไหนเลย ช้าแล้วก็ หยุดทำงานอยู่บ่อยๆนะครับ ก็คือต้องปิดเครื่องกดแช่เปิดใหม่เสมอนี่ก็คือแสดงว่าฮาร์ดดิสก์เริ่มจะมีปัญหานะครับ